วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูสวนปาล์มที่ริมเขื่อน สวนปาล์มนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสว่างภูคลองแถวครับทำไมผมถึงพาท่านผู้ชมมาชมสวนปาล์มปีนี้เป็นปีทองของปาล์มน้ำมันบางท่านอาจจะไม่มีสวนปาล์มแต่อยากจะมีความรู้เรื่องปาล์มน้ำมันว่ามีรายได้ยังไงปลูกกี่ปีให้ผลผลิตการจัดการสวนปาล์มภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ภาคตะวันออกมีความแตกต่างกันไหมเพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงที่ภาคใต้เพราะปริมาณฝนเยอะแดดเยอะแต่อีสานเราเหนือแดดเยอะแต่ปริมาณฝนน้อยสวนนี้ตั้งอยู่ที่กาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดทำไมปาล์มน้ำมันถึงประสบความสำเร็จการจัดการยังไงวันนี้ตามผมมานะครับ ท่านที่คิดจะปลูกปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันนี่เป็นพืชที่ต้องการแสงมากปริมาณน้ำฝนเยอะระยะห่างที่เหมาะสมทุกวันนี้ก็คือ9เมตรคูณ9เมตรแต่ปลูกสลับเหมือนกับตาลูกหมากรุกนะครับเพื่อต้องการให้ได้รับแสงมากที่สุดไร่หนึ่งจะปลูกอยู่ประมาณ 20-22 ต้นแต่บางสวนมีพื้นที่เยอะก็อาจจะปลูก10คูณ10ข้อดีก็คือกล้าปาล์มได้ใช้น้อยลงราคาก็ถูกลงวิธีการปลูกนะครับเราต้องขุดหลุมเตรียมดินเหมือนกันถ้าอยากให้โตเร็วแตกใบอ่อนไวเพราะว่าถ้าเป็นเหนือเป็นอีสานเนี่ยถึงฤดูแล้งมันจะไม่มีฝนปลูกก็ควรจะปลูกต้นฝนนะครับเดือนพฤษภามิถุนาปลูกได้เลยปลูกนี่ขุดหลุมสัก50เซนยาว50เซนลึก50เซนแล้วดินที่ขุดขึ้นมานี่ให้เอามาคลุกเคล้ากับปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ลองก้นหลุมแล้วนะครับถ้าลองก้นหลุมก็จะเป็นพวกโดโลไมต์สัก3ขีดตรงนี้เนี่ยต้องอินทรีย์นะครับอินทรีย์ปาล์มน้ำมันไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเหมือนทุเรียนคุณจะเอาปุ๋ยคอกก็ได้คุณจะเอามูลสัตว์ก็ได้ถ้าอยากจะได้เป็นอินทรีย์ก็ลองไปดูปุ๋ยอินทรีย์ปนินทองดูนะครับหลุมหนึ่งเนี่ย1-3 กิโลใส่ได้เลยไม่เค็มไม่ตายแล้วแต่เรามีเงินยิ่งใส่เยอะยิ่งดีรากยิ่งเดินไวคลุกเคล้าดีๆแล้วก็ปลูกระยะห่างตามที่ผมบอกนะครับพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยภาคอีสานกับภาคเหนือการจัดการไม่เหมือนภาคใต้นะครับเราจะให้ปุ๋ยทุก3เดือนคงยากครับเพราะว่าบ้านเรานี่ทางอีสานนี่จะมีฝนแค่5เดือน6เดือน5เดือนนี่ก็เก่งแล้วนะครับผมถึงแนะนำว่าให้เดือนเว้นเดือนถ้าท่านไหนมีตังให้เดือนละครั้งห่างจากโคนต้นสักศอกหนึ่งอาจจะเป็นวงกลมปุ๋ยที่ใช้ผมแนะนำว่าควรจะเป็นตัวหน้าสูงเพราะว่าเร่งต้นเลขปลูกนี่จนถึง3ปีตัวหน้าจะต้องสูงเพราะว่าจะเร่งใบเร่งต้นให้โตนะครับถ้าเป็นปลานิลทองเนี่ย10 5 5หรือตัวหน้า12ตัวกลาง4ตัวท้าย4ตัวนี้เร่งต้นอย่างเดียวนะครับอินทรีย์ผมแนะนำว่าให้ใส่ต้นฝนกลางฝนผมจะไม่แนะนำให้ใส่ปลายฝนนะครับถ้าอีสานถ้าหมดฝนแล้วคือแล้งยาวเลยแล้วปุ๋ยจะไม่ละลายแล้วจะไม่ได้รับประโยชน์เลยนะครับการหว่านเนี่ยมีโอกาสที่ 1 ระเหยไปกับอากาศได้ 2 ถ้าวันไหนฝนมาแรงมันก็อาจจะไหลไปกับน้ำลงตามลำห้วยลำคลองไปผมแนะนำให้ขุดกบดีที่สุดนะครับปุ๋ยทุกเม็ดจะฝังอยู่ในดินปาล์มน้ำมันจะได้กินทุกเม็ดไม่มีการระเหยทิ้งไม่มีการไหลไปกับน้ำต้นเล็กประมาณสัก1ขีดนะครับปีแรกเนี่ยทำเป็นวงกว้างออกมาเรื่อยๆนะครับพอปีที่2มาต้องเพิ่มนะครับจะเพิ่มมา 2-3 ขีดมันโตขึ้นนะครับพอปีที่3เนี่ยครึ่งกิโลพอเข้าปีที่2ครึ่งเนี่ยปาล์มน้ำมันจะเริ่มออกลูกนะครับใครที่ดูแลดีเนี่ย2 ปีครึ่งก็สามารถตัดไปขายได้แล้วแต่ราคาไม่ดียังดีกว่าไม่มีรายได้นะครับปีที่3นี่เริ่มจะโอเคทลายเริ่มโตขึ้นน้ำหนักดีขึ้นเปอร์เซ็นต์ปาล์มเปอร์เซ็นต์น้ำมันจะเยอะขึ้นถ้าดูแลดีเหมือนผมบอกนะครับปีที่3ผมแนะนำให้เปลี่ยนปุ๋ยนะครับเปลี่ยนปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ถ้าเป็นของปลานิลทองนะครับ999ข้อดีของปลานิลทองจะเป็นเคมีอินทรีย์ตัวอินทรีย์จะทำให้ดินมันอุดมสมบูรณ์ดินมันฟูดินมันซุยสัตว์หน้าดินมาแต่ถ้าเราใส่เคมีล้วนๆนี่ได้ไหมครับแรกๆจะดีแต่ใส่ติดต่อไปสัก5 ปี 10 ปีแล้วดินจะเริ่มแน่นรากจะหาอาหารไม่ค่อยดีเพราะดินมันเริ่มแน่นดินเริ่มตายอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับแล้วตัวอินทรีย์เนี่ยยังทำให้การปลดปล่อยของปุ๋ยนี่ได้นานกว่าคือใน3 เดือนยังเขียวยังสวยยังออกดอกติดลูกดีอยู่แต่ถ้าเป็นเคมีนะครับคุณลองดูเปรียบเทียบดูได้ว่าถ้าคนทำนาเนี่ยเอายูเรียไปใส่ข้าวไม่เกิน20 วันจะหมดฤทธิ์หลังจากนี้พืชจะไม่มีอาหารกินที่ใช้เคมีล้วนๆนะครับแต่ปาล์มน้ำมันต้องใช้เคมีสูงช่วงที่ติดลูกถ้าท่านไหนมีตังก็ใช้ตัวหน้า10ตัวกลาง10ตัวท้าย15ของปลานิลทองนะครับใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์นี่ใช้ต้นฝนกลางฝนนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับคนปลูกปาล์มอาชีพปลูกปาล์มนะจะแตกต่างจากคนปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังคนทำนาปลูกอ้อยเนี่ยจะรู้ว่าปีหนึ่งคุณจะตัดอ้อยครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นมกรากุมภาเนี่ยปลูกอ้อยเนี่ยตั้งส่วนใหญ่จะปลูกเดือนพฤศจิกาธันวาปลายฝนแล้วก็ไปตัดอีกทีหนึ่งก็คือธันวามกราปีต่อมาแต่ปาล์มน้ำมันนี่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจะตัดทุก20 วัน 20 วันได้ตังค์ปีหนึ่งตัดประมาณ 18 ครั้ง ปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยฤดูแล้งจะได้ขายไหมได้ขายปริมาณมันจะลดลงครับ เพราะว่าแถวบ้านเราฤดูแล้งฝนจะไม่มีฝนน้อย แต่ผลผลิตจะหายไป 3 ส่วนนี่จะหายไปสักส่วนหนึ่งยางพาราคุณต้องกรีดทุกวันกรีด2พักหนึ่งเดือนนี้ถ้าคุณไม่กรีดคุณไม่ได้ตังค์แต่ปาล์มน้ำมันนี่เหมาะสำหรับคนเกษียณอายุ คนแก่มีอายุจ้างเขาตัดก็ได้ ไปเที่ยวไหนก็ได้ ตื่นสายก็ได้ เพราะปาล์มน้ำมันต้องตื่นแต่เช้ามากรีดยางนะครับ ถ้าสายกรีดไม่ได้นะครับ แต่ปาล์มน้ำมันนี่ข้อดีคือตื่นสายได้ไปเที่ยวได้ 20 วันกลับมาตัด 20 วันได้ตังค์เหมาะสำหรับคนต้องจ่ายใช้จ่ายประจำเดือน แล้วผลผลิตของปาล์มน้ำมันถ้าเป็นภาคใต้เขาสามารถทำได้ 5 ตันต่อไร่ต่อปี ถ้าคุณทำปาล์มน้ำมัน 10 ไร่ คุณจะได้ผลตอบแทนก็คือ 50 ตันต่อปี ปัจจุบันนี้ทางภาคใต้ก็กิโลละ 12 บาท ตันละ 12,000 แต่แถวอีสานนี่ล่าสุดนี่ผมไปขาย9.50 บาทนะครับ ตันละ 5,500 รายได้ของคนปลูกปาล์มแตกต่างจากพืชชนิดอื่นปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชที่ทนโรคแมลงมากโรคจะน้อยมากแต่ติดปัญหาอยู่เหมือนกันว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยตัดแล้วมันไม่มีลูกให้ตัดถ้าเป็นทางใต้เขาเรียกว่าปาล์มขาดคอคือปาล์มทุกทลายทางใบทุกทางใบเนี่ยจะมีทลายออกมาคนที่ปลูกปาล์มนี่นะครับเหมือนกับคนที่ขับรถ10ล้อเขาจะกินปุ๋ยเยอะมันไม่เหมือนคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับขี่มอเตอร์ไซค์เติม20 บาทกลับถึงบ้านได้นะครับ10ล้อเติม20 บาทขับกลับบ้านไม่ได้ปาล์มน้ำมันเนี่ยจะไม่เหมือนยางพารานะครับยางพาราใส่1กระสอบต่อไร่ไร่หนึ่งประมาณสัก80ต้นโดยเฉลี่ยไม่ถึงต้นละกิโลแต่ปาล์มน้ำมันต้องกินปุ๋ยไม่ต่ำกว่า3กิโลถึง5กิโลนะครับปาล์มน้ำมันที่เร่งผลผลิตผมแนะนำนะครับถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนือเทคนิคที่จะทำให้ปาล์มไม่ขาดคอคือหมายถึงว่าทุกทางใบจะต้องมีดอกที่เป็นตัวเมียไม่ใช่ดอกตัวผู้เพราะว่าถ้าดอกตัวผู้นั่นหมายถึงว่าเราไม่มีรายได้คนคิดว่าใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้มันจะส่งผลกับดอกปีนี้ไม่ใช่นะครับอาหารได้กินเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะทำให้การเริ่มต้นเกสรออกปีหน้าข้ามปีนะครับถ้าเห็นว่าปีนี้ปาล์มน้ำมันคุณดกอยู่คุณไม่ใช้ปุ๋ยแต่ปีหน้าจะส่งผลปีหน้าดอกจะเป็นตัวผู้เยอะใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้จะส่งผลกับทลายใหญ่น้ำหนักดีทันทีช่วงไหนที่อาหารไม่มีดอกที่ก่อตัวขึ้นเนี่ยจะไปออกดอกปีหน้าสมมุติว่าพฤษภาเนี่ยไม่มีอาหารกินดอกที่ออกพฤษภาปีหน้าก็จะมีตัวเมียบ้างตัวผู้บ้างมันก็จะเป็นกลายเป็นปาล์มกระเทยถูกไหมแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะออกเป็นดอกตัวผู้ทั้งหมดไอ้ตัวผู้ทั้งหมดนั้นคือขาดปุ๋ยอย่างรุนแรงคนที่จัดการสวนปาล์มภาคอีสานภาคเหนือแตกต่างจากภาคใต้แน่นอนภาคใต้เขาจะใส่ทุก3เดือนทุก4เดือนครั้งแต่ถ้าคนอยู่ภาคอีสานภาคเหนืออยากจะทำปาล์มน้ำมันเพื่อจะเอาทลายไปขายไม่ใช่ปาล์มพันธุ์ดูไบนะครับผมถึงบอกว่าเดือนพฤษภาหรือว่าเดือนไหนก็ช่างที่มีฝนตกผมแนะนำให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์อะไรก็ได้ที่คุณหาได้ถ้าหาไม่ได้ก็อินทรีย์ปนินทอง 3-5 กิโลต่อต้นใส่ไปเลยครับราคามันไม่แพงใส่ตูมไปเลยแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ปุ๋ยตอง999ปนินทองประมาณ2กิโลต่อต้นไม่ต้องใส่หนักมากเสร็จแล้วเดือนต่อไปถ้ามีฝนตกหนักๆแล้วดินมันชุ่มชื้นเราแนะนำนะครับว่าให้เอาปุ๋ยมาใส่บ้างอาจจะต้นละครึ่งกิโลแต่ผมเน้นนะครับอยากให้ทลายใหญ่ต้องเอายูเรียหรือ 2100 มาใส่ได้นะครับต้นละครึ่งกิโลขุดกบดีที่สุดนะครับจะได้ไม่ระเหยเดือนต่อไปถ้ามีฝนตกหว่านต้นละครึ่งกิโลปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้999ปนินทองก็ได้หรือตัวหน้า10ตัวกลาง10ตัวท้าย15ปนินทองก็ได้พอครบ3เดือนคุณต้องใส่เยอะถ้าเป็นภาคอีสานนะครับเดือนสิงหาแนะนำดีที่สุดเพราะว่าเป็นช่วงที่มีฝนเยอะให้ใส่อินทรีย์เข้าไปเลยครับ 3-5 กิโลต่อต้นแล้วให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอตัว 9 9 9 ประมาณสัก 2 กิโลหรือถ้าท่านมีตังคุณก็ใช้ตัวหน้า 10 ตัวกลาง 10 ตัวท้าย 15 ใส่เข้าไป 2-3 กิโลเดือนกันยาตุลานี่ถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนือฝนน้อยแล้วนะครับถ้ามันมีฝนหนักๆก็ใส่ได้นะครับถ้าคุณใส่อินทรีย์เนี่ยมันจะส่งผลว่าฤดูแล้งเนี่ยยังจะมีทลายปาล์มให้คุณตัดเปรียบเทียบได้นะครับไม่เชื่อผมนะครับต้นไม้เป็นคนตัดสินการที่จะเปลี่ยนปุ๋ยคุณต้องทดลองสัก5ต้น10ต้นว่ามันแตกต่างไหมตั้งแต่ต้นฝนจนปลายฝนเนี่ยแล้วก็ฤดูแล้งเนี่ยต้นที่ผมว่าเอาปลานิลทองไปใช้นี่มีทลายมากกว่าไหมดอกสมบูรณ์กว่าไหมดูข้ามปีถ้ามันดีค่อยเปลี่ยนต้นไม้ไม่โกหกคนมีแต่คนโกหกกันการจัดการปาล์มน้ำมันภาคอีสานกับภาคเหนือแตกต่างกันกับภาคใต้นะครับคนที่คิดจะปลูกปาล์มนะครับปลูกปาล์มน้ำมันสินค้าเกษตรทุกชนิดมันมีขึ้นมีลงเหมือนยางพาราแต่ก่อนกิโลหนึ่ง150 บาทนะครับทุกวันนี้ยางพารา16 บาท 18 บาทปีนี้มี 27 บาทสินค้าเกษตรเมื่อไหร่ก็ช่างถ้ามันมีเยอะล้นตลาดราคาก็ตกสินค้าเกษตรเมื่อมันมีน้อยหาซื้อไม่ได้มันราคามันก็สูงขึ้นมันเป็นอุปสงค์อุปทาน demand supply เป็นเรื่องของกลไกการตลาดนะครับปลูกพืชทุกชนิดทางรอดจริงๆเราไม่สามารถกำหนดราคาได้นะครับเพราะว่าเขาดูในอินเทอร์เน็ตประเทศไหนที่ราคาถูกเขาดูว่าเวียดนามข้าวราคาถูกกว่าเขาซื้อเวียดนามประเทศไทยข้าวราคาถูกกว่าเขาซื้อที่ไทยทางรอดของเกษตรกรเนี่ยราคาเรากำหนดไม่ได้แต่เราต้องเพิ่มผลผลิตต่อไร่นี่คือทางรอดนะครับสำหรับท่านที่คิดจะปลูกปาล์มหรือท่านที่ปลูกปาล์มแล้วมีปัญหาอันนี้แก้ได้นะครับแก้ปัญหาปาล์มขาดคอแก้ปัญหาปาล์มกระเทยให้เติมอินทรีย์เข้าไปนะครับให้เติมอินทรีย์เข้าไปต้นฝนกลางฝนถ้าภาคอีสานถ้าภาคเหนือก็ทุก3 เดือนคุณลองเติมอินทรีย์ดูคุณจะเห็นว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นปริมาณเท่าเดิมแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งผลเรื่องดอกออกมาเนี่ยมันจะเป็นดอกตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้นะครับวันนี้ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ